มีลูกหรือยังคะ
มีแล้วค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะ
น้องอายุ8 ขวบค่ะ
ให้คะแนนความเหนื่อยของการเลี้ยงลูกคุณแม่ให้กี่คะแนน
10ค่ะทั้ง10เต็ม10เลยค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ อธิบายให้ฟังทีแบบช่วงไหนมันเหนื่อยสุด
จริงๆอาจจะเป็นแบบตั้งแต่แรกคลอดเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็เป็นแม่มือใหม่ด้วยต้องแบบเรียนรู้ไปกับเขาว่าแบบเขาร้องไห้เขาเป็นอะไรเขาแบบตัวร้อนเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบ
อืม อืม อืม
สุดหินเหมือนกันสำหรับแบบ
เนาะเนาะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เข้าใจคุณแม่เลย พอก่อนเป็นแม่กับหลังเป็นแม่เนี่ยค่ะ ชีวิตแบบเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เรามีเป้าหมายชีวิตค่ะว่าแบบต้องทำเพื่อใครแล้วอยู่เพื่อใครแล้วก็
อืมอืมขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> ที่แบบว่า <laughs> เราคิดทุกวันนะคะว่าแบบ
น้ำตาจะไหล
มีเด็กคนนึงนะเขามองเราเป็นแบบอย่างอยู่ว่า
อืมอืมอืมคุณแม่เยี่ยมมากๆเลย
คุณแม่ใช้ชีวิตยังไงใช่คุณแม่แบบทำ อยากให้เขาเห็นว่าเราเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาอะค่ะคือ ทุกๆวันที่ใช้ชีวิตก็จะนั่งคิดถึงเขาตลอดเวลาเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ถึงขนาดแบบเขาโตแล้วก็ยังคิดอยู่ว่าเขาทำอะไรอยู่นะเขาแบบ
อืม
ใช้ชีวิตไปได้ดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่สุดยอดเลยค่ะ ขอ3คำค่ะคุณแม่กับความเหนื่อยในการเลี้ยงลูก
เหนื่อยแต่สุขค่ะ
อ๋อเหนื่อยแต่สุข ขอบคุณนะคะ คุณแม่เดี๋ยวหมอมีของมามอบให้ด้วย
ค่ะค่ะ
DHA Probio 9 Plus ค่ะเป็นอาหารเสริมพัฒนาสมองเป็นเจลลี่อร่อยมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อืมค่ะขอบคุณมากมากค่ะ